สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมา <laughs> พบกับ obby นะคะ
รุย
ชื่ออะไรไม่รู้นะคะ
รุย
ไม่ได้อ่าน
ชื่อฟันเหลืองค่ะ
มัน <laughs>
ทำไมหน้าตามันผิดปกติยา
ก็ไม่รู้นะคะ แล้วก็ผ่านด่านไปอย่างนี้ไส้กรอกอยู่นี่นะคะ
บาบารูบาบารูยี
ทุกคนคิดนะคะเนี่ย
บาบารูบารูหี เหี้ยตาย บาบารูบาบารูยี คนคะ ไม่ได้ยีบารูยอน บาบารูบาบารูยีบาบารูอะ
เฮ้ยเฮ้ย
รารูรารูโอ๊ยตายตอนจบแบบนะ
เฮ้ย นี่อะไรอ่ะ
โอ้มีไฟเผา
เดี๋ยวละอะไร
บาบารูบารูยี
ไม่ตก
บาบารูเอ้ยตายตกตัวมา
ทุกคนมันไปไงอ่ะ
ดูได้
ไปไง
อยาก บาบารูบาบารูยีบาบารูบายี
เดี๋ยว เดี๋ยว
โอ๊ยตายอีกแล้วซื้อเลยมั้ง เราจากร่างตัวเองไม่ได้ อยู่เข้าร่างตัวเอง
ไม่
อยู่เข้า
ไม่อะชอบดูตัวเอง
ห้ามโดนเนี่ยต้องกระโดดตามเนื้อเผา
แล้วก็รอเพื่อนก่อนนะคะ
เนื้อเผา หัวบัง ก็หัวคนมันสวย
อย่างเงี้ยเหรอ
อุ้ยยูอ่ะเห็นไหมทำมีกระโดดอะยูอ่ะ
อะไร
ก็ยูอ่ะมาเดินใกล้มีอ่ะ แล้วยูก็มาโดนเนี่ยตอนที่มีโดนอ่ะเสร็จแล้วใช่ไหม เนี่ยมีอ่ะก็แบบกระโดดเลยอ่ะแบบยูอ่ะนั่นแหละก็ทำมีตายเลยอ่ะ
อะไรล่ะ
อันนี้คือยูอันนี้คือมีเห็นชัดๆเจนเตะๆเลยนะ
ทียูแบบทำอย่างนั้นมียังไม่เห็นโกรธเลย
แต่ยูไม่โกรธแต่มีโกรธ
มีก็โกรธอยู่แต่มีไม่อยากด่าเข้าใจปะ
อ๋อไอไม่เคยทำยูเลย ยูอะทำมี
อยู่นั่นแหละ
จะยูได้ยังไงจะมีได้ยังไงเพราะว่ายูอะไอเห็นเลยเมื่อกี้ ยูอะนั่นแหละมาเดินทำให้มีกระโดดเลยหลายครั้งเลยเมื่อกี้แล้วมีก็ตกจนได้
อะไร อยู่นั่นแหละ
ยูแหละยูแหละยูแหละ
มีอะทำอะนั่นแหละ อยู่อะมีทำไปหลายรอบเนี่ยอยู่อะ
ถ้ามีทำไมหลายรอบอยู่ทำไมน้อยแม่ อ้าวตกอีกแล้วหน้าตาน่าเกลียดหน้าหัวโล้นหัวตั้งด้วย
อะไร
หัวฉันตั้งด้วยเมื่อกี้ ฉันต้องเป็นบทที่แสดงฉันแปลงร่างเป็นนาง
นั่นแหละค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะมา
ไอ้เหี้ยวิ่งมาหันกระดากันเลย หัวดำหัวขาว
เอาละค่ะตอนนี้ มันผ่านไปไม่ได้ทุกคนแล้วไงอ่ะ
เอ๊ะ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 จ้า น่าเกลียด เราก็เข้าไปทางรูตูดมันอีกแน่ๆ ใช่เข้าไปทางรูตูดแล้วก็จะผ่านทางขี้มันอีกแล้ว ดูขี้ฟันเหลืองน่าเกลียด
เดี๋ยวเราว้าไปตอนที่ไอ้นี่เลยนะคะ
ไปเช็ดดู มันทั้งสองตัวนะ ไปไล่
โอเคค่ะทุกคนค่ะ แล้วก็ผ่าน
ปักคำหน่อย
มันมาแล้วนะคะ
เกลียดอะ
โอเคค่ะแล้วเราก็จะไปว้ายนี่บังทำไมฟะ
บาบรูบาบรูบา ขวดน้ำเค้ก เห็นแล้วก็น่ากินเลย
ไปไงต่อเนี่ย
โอ้ยย่า
ว้าย
เอ๊ะอะไรเนี่ย
เหลืองมาก ว้าย
ที่ฟันสุดยอด
อีแหวะ บอก ตอนนี้ก็มาอยู่ในปากคนแบบอุ้ยทำไมฟันขาวเนี่ย ข้างนอกฟันเหลือง
เออฟันเหลืองมากอะ น้ำกรดนะ ผ่านทางมันลักลิ้นอะไรก็ไม่รู้ นะ อันนี้ง่ายกว่าง่ายกว่าอันนี้ เปลี่ยนสีแบบรวดเร็วมาก ปึ๊บไอ เกลียดอันเนี้ย
เอาค่ะแล้วก็มารอเพื่อนกันก่อนนะคะ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ โอเค
โอเคค่ะมันมาแล้วค่ะอันนี้อะไรเนี่ยคะอุ้ยเหี้ยตาย
แล้ว เอา
อุ้ยเมื่อกี้
อุ้ยรอดรอดรอด
พูดไม่สุภาพเลยนะคะ
พูดไม่สุภาพ นี่พูดไม่สุภาพ
เมื่อกี้พูดไม่สุภาพเลยนะคะ
เนี่ย
เมื่อกี้พูดไม่สุภาพเลย เมื่อกี้พูดไม่สุภาพเลยนะคะ
โอ้
ขอโทษนะคะที่พูดไม่สุภาพไปนะคะ
ยมีดิอัดอีกแล้วอะไรคะ
ถ้าเกิดว่าเราพูดไม่สุภาพอะไรนะคะเราก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เราพูดอีขี้ปะเนี่ย อุ้ยขอโทษอีกแล้วนะคะที่พูดไม่สุภาพนะคะ
อะไรเนี่ยโอ้ย
อันสุดท้ายอ่ะอันกลาง
อย่าขยากาก
อีสกปรก รอเพื่อนกันก่อนนะคะ
เบ เบียกา
เพื่อนกำลังจะมานะคะโอเคค่ะ
หน้าตาน่าเกลียด
อันนี้ก็ขี้อีกแล้วนะ
ขี้ขี้ ขี้ ขี้
โอเคค่ะแล้วเราก็จะออกไปทางรูตูดสีขาวเลยนะคะไม่ใช่ว่าออกมาทางชักโครกนะ
รู้ตูดมีตายด้วย เขาตายดิออกมาใช่รู้ตูด เขาออกมาแล้วเขาตาย
เหรอ
ออกมาแล้วเขาตาย เอาอะไรอะ สงสัยตาทางขี้ ไปเลยยากมากเลยอันเนี้ยเกลียดอันนี้
ตัวอะไรคะ
ตัว
มันแปลกไปนะ
รูน้ำโค้กแต่ไม่กินเอาสิค่ะ
<laughs> น้ำโค้กทำไมมันเป็นสีขาวเรื่องเส้นๆอย่างนี้อุ้ยมดน่าเกลียด
มันทับ
อะไรเนี่ย นี่
น่ารักตาย
อุ้ยห้ามโดนด้วย
ห้ามโดนอะไร ห้ามโดนวายุปา
หัวละ
อ๋อโอเค รู้เรื่อง save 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 มาค่ะ โอ้โหเสียดายเขาโดนซาตานไปแล้ว ยูเขาไม่ได้ดูตั้งแต่ตัวแรก
อือฮึ อะไรเนี่ยทุกคน ไปไงอะ อะไรอะ
อะไร
ฉันงงเหมือนกันอ๋อ
นี่ยังไม่เสร็จเลย
มันนี่มาตรงนี้มันซีเสร็จ
อะไรคุกกี้เหรอไม่ใช่ มันก็ตาเขียว ไปดิ แป๊บนึงเดียวค่ะทุกคน
เอ๊ะยังห้ามโดนเบอร์เกอร์เหรออ๋อจะได้ชัวร์
เออนั่นแหละตาย ตายแล้วเห็นบางตายพอก็ไปตายอีกคนหนึ่งอุ้ยเมื่อกี้หัวบางตั้งด้วย เมื่อไหร่ตายอ่ะเนี่ย
ก็นึกว่ากระโดดเบอร์เกอร์
อุ้ยเห็นรูหัว
มาค่ะ เขาจะทำให้ติมดังได้ก็ได้นะ เอ้ยนี่เข้าไปในต้นไม้ได้ด้วยวายตกเลย อ้าว <laughs>
พี่คอขาดเลย คอขาด
น่ากลัว
ปีนต้นไม้เอาไว้ติดต้นไม้อยู่ตก มีปีนต้นไม้มีคนป่า
จะขอบอกนะคะ <laughs> เราก็ไม่ค่อยสบายนะคะ
เป็นอะไรบ้าง อุ๊ยวาร์ปมาที่นี่นะคะ
ฉันอ่านไม่ออกค่ะ ฉันไม่รู้สิคะทำไมถึงอ่านค่ะ
เห็นรูคออีกแล้วคอขาดด้วย
อะไรเนี่ย
บินบันไดขึ้นมาเลยจ้า
ทำไมมันนานจังเลย ไม่ได้เดี๋ยวอ๋อ เด็กฟันเหลือง
เซฟไหนดีฟันเหลือง
ไปไงดอก เดินบนนี่เหรอ เสียจังเลย ไม่เสียอย่างนี้
น่ากลัว เอาตัว
โอเคค่ะแล้วก็ใกล้จะไปถึงแล้วนะคะระวังนะคะ เสียวค่ะ แล้วนะคะเราก็ไปพึ่งเลยนะคะไปพึ่งมันน่ากลัวจังเลย
น่ารัก
อุ้ยหลังพึ่งก็ไปแล้ว โอ้ยน่ากลัวจังเลยนะคะ
อะไรเจออันนี้วิ่ง
ไอ้
เฉย เดี๋ยวเลยชิละอันนี้ ว้าอะไรครับเนี่ย
ไม่เป็นไรค่ะ
ผมพ้นเทพ
อะไรคะ อุ้ย
เอ้า ทำไมตอนแรกฉันมาฉันไม่ตาย
ทำไมฉันตาย โอเคค่ะเราผ่านมาได้แล้วนะคะ สรุปก็คือมันให้เราตรงนี้ค่ะทุกอันนี้ก็คือตายหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะอ๋อไม่ใช่ค่ะ ทุกอันนี้คือตายหมดตามตรงค่ะแค่นี้ค่ะ ดูนะคะ เนี่ยมันให้เดินตรงนี้ค่ะ
มันโปค่ะทุกคน ปึ๊บมา ถ้าออกกูตุด
มันคุกกี้แล้วเนี่ย เอากูตุ่นไหมล่ะ
แล้วหรือเปล่า
เฮ้ยถึงแล้วอุ้ย
อุ้ยหลายอันเลยยัง
น่าเกลียดจังเลยค่ะ เราเล่นโจเลเซอร์ไหมคะเนี่ย
ไม่เอาอะค่ะวิ่งหนีไม่ไหวอะมัน เฮ้ยอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นอย่าเพิ่งเล่นเล่นนี้ดีกว่า
เอ้ย เล่นอันนี้ป่ะ อันนี้ละ
เอาอยู่ไปไหนอะ
อะไร
โอเคค่ะทุกคนเราก็ผ่านมาแล้วนะคะ
เป็นบ้าเลยฉัน ตกตายเลยค่ะค่ะนี่คือคลิปแรกนะคะที่เราออกมาเล่นเกม Roblox อย่างนี้นะคะ
สวัสดีบ๊ายบา
ไว้คลิปหน้านะคะ
ย
เราจะมาเล่นเกมนี้กันใหม่นะคะ ถึงแม้ว่าช่องเราจะไม่ดังนะคะก็ฝากให้เพื่อนเนี่ยมากดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเราด้วยนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆนะคะ
เฮ้ยเขา วาร์ปไป
บ๊ายบาย